สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เขาใหญ่นะครับผมวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่เขาที่เขาใหญ่กันนะครับเริ่มแรกกันเลยที่คาเฟ่นี้เลย โอลิคาเฟ่ นี่นะครับพอเข้ามาที่ร้านแล้วเขาก็ให้สั่งหนึ่งหนึ่งแก้วต่อหนึ่งคนนะครับแล้วเขาก็จะมีเอ่อสติกเกอร์นี้ให้เพื่อเข้าออกแล้วก็ให้ติดที่เสื้อนะครับผมแล้วก็ติดไว้เลยแล้วกัน เอ่อครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านเอ่อ บุคลิก นี้นะครับผมก็ อืมให้ดูบรรยากาศรอบโดยรวมเลยแล้วกันครับ สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันอีก คาเฟ่อีกที่หนึ่งแล้วนะครับที่เอ่อ เขาใหญ่นะครับผมเราก็อยู่ที่นี่เลย Journey Cafe at เขาใหญ่นะครับผมเดี๋ยวจะแพนดูให้ดูรอบๆแล้วกันนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราก็มาเป็นคาเฟ่ที่สาม คาเฟ่ที่สามแล้วนะครับเมื่อกี้ไปอีกคาเฟ่หนึ่งมาตอนนี้เดี๋ยวเข้าไปให้ดูแล้วกันเดี๋ยวขึ้นชื่อคาเฟ่ไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตลาดนะครับผมก็จะมีขายของพวกที่เป็นเหมือนคล้ายๆกับออร์แกนิกอะไรข้างใน สินค้าข้างในน่ารักมากๆเลยแต่ว่าคนเยอะไม่อยากถ่ายให้ดูเยอะนะครับเดี๋ยวติดคน
กินเลยลูก
นี่ก็เป็นส่วนของร้านกาแฟนะครับ ขึ้นไปดูข้างในกัน ต้นยางอินเดียใหญ่มากๆน่ารัก ดูน้องต้นใหญ่มาก สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้านที่สี่แล้วนะครับของวันนี้ก็คือร้าน Please Don't Tell นะครับผมก็ดูบรรยากาศรอบๆกันแล้วกันครับ Please Don't Tell น้องรักครับดูบรรยากาศ มาแล้ว ได้แล้วนะครับ ตอนนี้กินเป็นเอสเปรสโซ่เย็น ลมแรงมาก อืม สู้ๆ วันนี้เราก็มากันอีกคาเฟ่หนึ่งนะครับ นี่เลย Yellow ไม่พูดหรอก ไม่มีใคร
เงียบมาก
อะไรนะ
เงียบมาก
ฝนตก อืม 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 มาดูนะครับ มุมประจำ ฝนตก เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวฝนจะตกหนักกว่านี้นะครับ เดี๋ยวถ่ายรูปเราไปสั่งกาแฟกัน อืม อืมเอาฟิตวันนี้ โอเคครับ พอดีว่าร้านนี้นะครับผมที่เราเข้าไปแล้วก็คือฝนตอนนี้ก็คือฝนตกเนาะร้านก็ไม่ไม่มีที่นั่ง เพราะว่าคนข้างในคนเยอะนะครับ เราก็เลยไม่ค่อยได้นั่งแล้วก็ไม่ได้สั่งอะไรนะครับผม เดี๋ยวไปต่อร้านอื่นเลยดีกว่า โอ้ดูดิ น้ำมันเราขึ้นขีดเหลืองอีกแล้วครับ แล้วก็ขี่มาประมาณกี่กิโลแล้ววะตัว ฮะ ก็ขี่มาแล้วประมาณสิบกิโลแล้วก็ยังไม่มีวี่แววที่จะเจอปั๊มนะครับผมก็รอดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะ ไปถึงจุดหมายหรือเปล่านะครับผม อัปเดตนะครับทุกคนตอนนี้เราก็มากันที่ทาราคาเฟ่นะครับผมที่เป็นคาเฟ่ที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับของทริปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนเรื่องน้ำมันก็ เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงว่าจะไปถึงไหนนะครับ ไม่สวมแมสห้ามเข้าห้ามนั่ง อืมทาราครับไปดูข้างในกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ กินอะไร
ลูกค้าสั่งอาหารทานไหมจ๊ะ ถ้ามีอาหารทานแล้วควรหยิบกระดาษ
เอาเอาเอาแบบ
เอาน้ำก่อนใช่ไหมคะ
ยังครับเดี๋ยวดูก่อน ฝนตกนะครับถ้าสมมติใครจะกินอาหารนะครับที่ที่ทางร้านเขามีอาหารด้วยนะครับ พาเดินไปดู แต่ว่าตอนนี้ฝนตกก็ คนเยอะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งตรงฝั่งทางนู้นแล้วกันคิดว่าเป็นน้ำตกนะ เดี๋ยวหาที่นั่งก่อน อ่าตอนนี้เราก็เดี๋ยวไปหากันที่นั่งกันก่อนนะครับ เอ๊ะน้ำมาแล้วนะครับ ชอ น้ำกับวิว ครับผมสำหรับทาราคาเฟ่นะครับผมก็เป็นคาเฟ่อีกคาเฟ่หนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับบรรยากาศค่อนข้างร่มรื่นแล้วก็มีความแบบราคาก็สมเหตุสมผลนะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆมากันนะครับผม อัปเดตนะครับผมปั๊มน้ำมันที่ใกล้เราที่สุดตอนนี้นะครับคือห่างออกไปอีก แปดจุดห้า กิโลเมตรนะครับ เอาใจช่วยกันด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวขอขับรถต่อก่อน อัปเดตล่าสุดนะครับผมปั๊มน้ำมันที่เราเพิ่งขี่ผ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เป็นปั๊มน้ำมันเก่าที่มันปิดไปแล้วแต่ทีนี้เราก็ขี่ลองไปดูอีกทีหนึ่งนะครับผมอีกประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดแอร์เปิดกระจกแล้วก็ขับไปแบบใจแบบตุ้มๆต่อมๆนะครับผม และแล้วเราก็เจอป้ายน้ำปั๊มน้ำมันแล้วนะครับ ถึงแน่นอน เดี๋ยวเติมน้ำมันกันนะครับ อุ่น อุ่นใจแล้วนะครับผม ไปต่อ